How you like that? Look at you now, look at you now, look at you now.
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมไผ่นะครับผมวันนี้ผมจะมาแกล้งเต้ยกันนะครับผมวันนี้มีคนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นคือบิ๊กนะครับโอ้โหเป็นตากล้องแล้วนะครับผม หลังจากที่ใช้โน้ตเป็นตากล้องกันมานานนะครับผมวันนี้เต้ยเอ้ยไม่ใช่ดิวันนี้บิ๊กกลับมาแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมีแผนแกล้งนะครับผมคือช่วงนี้เป็นช่วงที่ ขายเสื้อไม่รู้ขายเสื้อหรือเปล่านะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงที่ในคลิปเป็นฤดูฝนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่ออย่าลืมตามชมคลิปใหม่ๆจากช่อง PI Williams ด้วยนะครับผมส่วนสำหรับวันนี้เนี่ยผมมี intro ใหม่สำหรับ end screen นะผมซึ่งเรื่องของเรื่องก็คือตอนนี้เต้ยเอ้ยตอนนี้ ที่บ้านนะฝนตกอยู่ใช่ไหมโอเคเราโทรหาสตีเวนสตีเวน เราจะไปแกล้งไหม ไปแกล้งดิโอเคก็ตรงที่มีแม่น้ำอ่ะตรงที่มีน้ำแม่น้ำขังอ่ะ เออ ที่ฝนตกอยู่อ่ะตกหนักมาก ใช่ไหม ก็คงว่าอย่างนั้นแหละ ก็เราดูสิก็คงว่าอย่างนั้นแหละโอเค ลองถามดูกันว่าเราจะแกล้งตรงไหนนะครับผมซึ่งผมกำลังจะไปนะครับผมแต่ตอนนี้เต้ยก็ ผมก็ไม่รู้ว่ามีที่ยังไงนะครับผมนี่แหละครับผมแชมเปญ แชมเปญตอนนี้ยังไม่เท่ากับอะไรขนาดนั้นหรอกครับผม พอดีมันมีแชมเปญอยู่ในรถ โอเคนะครับผมตอนนี้เต้ยกำลังออกไปนะครับผมแต่ออกไปคือไม่กลัวฝนเลยเหรอวะ <laughs> ไม่กลัวเป็นไข้เลยเหรอวะเดี๋ยวแป๊บนะ คือฝนตกอยู่แล้วไปออกกำลังกายตอนนี้แล้วไม่กางร่มเลยนะแล้วแถมหนักด้วยไม่รู้ว่าจะมีอะไร แปลกๆแปลกๆเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมโทรหาสตีเว่นนะผมอ่ะมา สตีเว่นตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ แม่น้ำอ่ะอยู่ตรงไหนสักที่นึงอ่ะไม่ใช่แม่น้ำอ่ะที่เป็น ทางเดินอ่ะที่มันน้ำขังอยู่อ่ะ เอาเหรอที่น้ำอยู่เต็มถนนเลยอ่ะตรงที่เดินอ่ะอ้าวใช่เหรอจริงดิ สตีเว่นพร้อมยัง กำลังพร้อมกำลังพร้อมกำลังพร้อม ตอนนี้เต้ยกำลังจะ เดินอยู่นะครับผมตัวนี้เดินแงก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 โอเค เดินเสร็จปุ๊บอ่ะโอเคสตีเว่นพร้อมนะ โอเคเฮ้ยเฮ้ย บิ๊กดูดิ จิตจิตนิดนึง บอกเลย สดชื่นแม่น้อง โอ้โหสดชื่นแน่นอน เฮ้ยจะไปออกกำลังกายตอนนี้วะเนี่ยใช่ไหมบิ๊กคงได้ละ โอเคตอนนี้เต้ยกำลังจะเดินไปอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะตรงทางเดินอะมั้งผมนั่นแหละ แต่เจอที่ยาอุ้ยอู้ ไอเวน ใครมันมาขับรถวะ เฮ้ยหากระจายแน่นอนโอ้ไม่เลยชิบหาย โอเคตอนนี้อยู่ตรง ทางที่ อยู่ในป่าแล้วนมนะจะแบบนี้ผมก็ไม่ได้คิดว่า ทางน้ำสดชื่นที่สุด เฮ้ยเอ้าเต้ยมาได้ไงอ่ะโอ้โห เต้ยเดินในน้ำเหรอ คงใช่มั้งคงจะฝนตกหนักมั้งไอชิบหาย แล้วจะไปยังไงอ่ะไปที่รถใช่ไหม แล้วดูดิน้ำขัง น้ำแบบน้ำทะเลหมดเลยเอ้าเหรอ ทำไมนะใครคนแกล้งมึงก็โดนแกล้งด้วยเฮ้ยไปไหนมึงจะไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ไพ่รอก่อนรอก่อน จะไปที่รถแป๊บหนึ่งโอ้ยแบจะไปไหนแบจะไปไหน ไอเวน อ่ะมีที่เดินแหละ ที่เดินใช่ไหมอ่ะเอาให้สดชื่นเลย ฟู อุ้ยอุ้ยรถแรงรถแรงเย็นรถแรงยังน้ำโอ้โหน้ำกระเด็นโอ้โทษที โอ้เต็มหน้าเลยเต็มกล้องไหมดูข้างหลังดิ ไอเวน ว่าละ ไอรถคันสีขาวคันแรกก็ต้องนึกเลยว่ามันตั้งใจเปล่า โอเคตอนนี้อากาศสดชื่นแน่นอนนะผมรับรองว่าอากาศเย็น เย็นสุดแม่น้อง โอเค มา เฮ้ย หาอะไรอีกวะเต้ยอ่ะ โอ้ย ใครมาสาดน้ำตอนนี้วะ ไอ้ไพ่กูคิดว่ามึงสดชื่นขนาดนั้นได้เหรอ โอ้ย ไอ้เวรเอ้ยดูดิน้ำมึงสดชื่นขนาดไหนอ่ะแม่งเย็นชิบหายเลยเย็นโคตรๆเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตามมาจากการเฮ้ยไปแอบไปก่อนเลย เออไอ้แชมป์ว่าไงวะซับแมน กูคิดว่าคงเห็นไหมล่ะ และอีบิ๊กด้วยเวนมึงเอ้ยเอ้ยเต้ยเต้ยเต้ยถามได้ถามได้ถามได้มันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเอ้ยอะไรวะ ตอนนี้เต้ยรับอยู่ ตื่นได้แล้วเต้ย โอ้ย แม่งสดชื่นเหลือเกิน ใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่